เองนะคะทุกคน หมดไปแล้วรุ่นหนึ่งนะคะรุ่น มานะคะเพื่อนๆก็ปลาร้าบองอร่อยค่ะลูกแค่นี้นะคะ พระเจ้าขนของอย่างโบ้อยู่พุ่นพี่น้องสุดซอย สุดซอยไปทางโน้นนะคะ เริ่มสีแรงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเริ่มสีหนาวแล้วค่ะเบิ่งลมฟังเสียงลมนะคะ ลมธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปเล่นสัก3 นาทีนะคะเขาประชุมอะไรกันอยู่แถวโน้นก็ไม่รู้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะประมาณนี้เลย นะคะอากาศก็ประมาณนี้ลมบันลมวีนะคะ ผลไม้ก็หมดฤดูกาลนะคะทุกคนค่ะ ร้านข้างในเขาขายของมากนะคะอาบแดดนี่จะพอดีเลยนะคะ แต่ลมมากนะคะ ลมแห้งเห็นไหม ตะเว้นค่ะ ต้นไม้เสียงลมเสียงฝน ก็ยังไม่มาหรอกค่ะฝนดูฟ้าค่ะดูฟ้า เขาประชุมกันอยู่แถวโน้นอาบแดดพี่น้องคะเขาเจ้าอาบแดดกัน เห็นว่าพี่น้องอาบแดดกัน นะคะเพื่อนๆนะคะ ดกมากเห็นไหมคะ ดกมากเลยนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเป็นหมากข้าวเม่านะคะ เห็นไหมเพื่อน ว้าวสุดยอดนะคะสุดมากเลยนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเป็นหมากข้าวเม่านะคะ เห็นไหมเพื่อน ว้าวสุดยอดนะคะสุดยอดเลยสุดยอด ต้นไม้เสียงลมเสียงฝน ก็ยังไม่มาหรอกค่ะฝนดูฟ้าค่ะดูฟ้า ตะเว้นค่ะ มากเลยนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเป็นหมากข้าวเม่านะคะ เห็นไหมเพื่อน ว้าวสุดยอดนะคะสุดยอดเองนะคะทุกคน หมดไปแล้วรุ่นหนึ่งนะคะรุ่น มานะคะเพื่อนๆก็ปลาร้าบองอร่อยค่ะลูกแค่นี้นะคะ เข้าบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะมักเดือมักเดือกินกับปลาร้าบองด้วยพี่น้อง อร่อยเวอร์ด้วยค่ะ บ้านมากนะคะอาบแดดนี่จะพอดีเลยนะคะ แต่ลมมากนะคะ ลมแห้งเห็นไหม ตะเว้นค่ะ เดี๋ยว เบิงเบิง หมากไม้ผลไม้หมดแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ผลไม้หมดแล้ว หมาก กินได้เองนะคะทุกคน หมดไปแล้วรุ่นหนึ่งนะคะรุ่น มานะคะเพื่อนๆ ก็ปลาบองอร่อยค่ะลูกแค่นี้นะคะ เสียงจิ้งหรีดร้องค่ะพี่น้องเหมือนบ้านเขาเลยเห็นปะจิ๊ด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  นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อากาศดีมากว่าจะไปข้างนอกสักหน่อยพ่อใหญ่เอาเรือไปนะคะทุกคน เขาอาบแดดกันค่ะพี่น้องนักเรียนกำลังเลิกโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ เองนะคะทุกคน หมดไปแล้วรุ่นหนึ่งนะคะรุ่น มานะคะเพื่อนๆ ก็ปลาบองอร่อยค่ะลูกแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากเลยที่รับชมคลิปนะคะลูกมะเดื่อ บ้านเราเนาะ ดูสิ ข้าวเม่านะคะดกมากเพื่อนๆลมค่ะลมหนาวเริ่มลมหนาวเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะข้างล่างนี่ก็มีเห็นไหม เฮ้ยเลยสุดยอด ต้นไม้เสียงลมเสียงฝน ก็ยังไม่มาหรอกค่ะฝนดูฟ้าค่ะดูฟ้า มากเลยนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเป็นหมากข้าวเม่านะคะนะ เห็นไหมเพื่อน ว้าวสุดยอดนะคะสุดยอดเลยสุดยอด ต้นไม้เสียงลมเสียงฝน ก็ยังไม่มาหรอกค่ะฝนดูฟ้าค่ะดูฟ้า ข้าวเม่านะคะดกมากเพื่อนๆลมค่ะลมหนาวเริ่มลมหนาวเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะข้างล่างนี่ก็มีเห็นไหม ข้าวเม่านะคะดกมากเพื่อนๆลมค่ะลมหนาวเริ่มลมหนาวเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะข้างล่างนี่ก็มีเห็นไหม ตะเว้นค่ะ ข้าวเม่านะคะดกมากเพื่อนๆลมค่ะลมหนาวเริ่มลมหนาวเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะข้างล่างนี่ก็มีเห็นไหม พ่อใหญ่บ่มาบ้านเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่แม่ ฉันก็อยากไปตลาดนะ พ่อใหญ่ไม่กลับมา เข้าบ้านเลยนะคะทุกคนค่ะบักเดือบักเดือกินกับปลาร้าบองเด้อพี่น้อง อร่อยเวอร์เด้อค่ะ บ้านค่ะพี่น้อง เบิงเบิง หมากไม้ผลไม้หมดแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ผลไม้หมดแล้ว หมาก กินได้เองนะคะทุกคน หมดไปแล้วรุ่นหนึ่งนะคะรุ่น มานะคะเพื่อนๆ ก็ปลาบองอร่อยค่ะลูกแค่นี้นะคะ ตะเวนค่ะ ขอบคุณมากเลยที่รับชมคลิปนะคะ ลูกมะเดื่อบ้านเราเนาะ ดูสิ เดี๋ยว เบิงเบิง หมากไม้ผลไม้หมดแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ผลไม้หมดแล้ว หมากกินได้ พ่อใหญ่บ่มาบ้านเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่แหม ฉันก็อยากไปตลาดนะ พ่อใหญ่ไม่กลับมา ข้าวเม่านะคะ ดกมากเพื่อนๆ ลมค่ะ ลมหนาว เริ่มลมหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ข้างล่างนี่ก็มี เห็นไหม เฮ้ย สุดยอด ต้นไม้ เสียงลม เสียงฝน ก็ยังไม่มาหรอกค่ะ ฝน ดูฟ้าค่ะ ดูฟ้านะคะ ดูต้นไม้เพื่อนๆ จ้ะ ดูต้นไม้ ลมนะคะ ลมธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปเล่นสัก 3 นาทีนะคะ เขาประชุมอะไรกันอยู่แถวโน้นก็ไม่รู้นะคะ เขาประชุมกันอยู่แถวโน้น อาบแดดพี่น้องคะ เขาเจ้าอาบแดดกัน เห็นว่าพี่น้องอาบแดดกันนะคะ ต้นไม้ เสียงลม เสียงฝน ก็ยังไม่มาหรอกค่ะ ฝน ดูฟ้าค่ะ ดูฟ้า ทุกคนคะ ขอคลิป 3 นาทีนะคะ คุณท้องฟ้าฝรั่งเศสนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้หมากอะไรนะนี่ คือหมากข้าวเม่าเด้อพี่น้อง <laughs> เหมือนหมากข้าวเม่าเลยนะคะ ทุกคนคะ เห็นไหม ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นหมาก เสียงจิ้งหรีดร้องค่ะพี่น้อง เหมือนบ้านเขาเลย เห็นปะ จิ๊ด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 นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อากาศดีมาก บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆ นะคะ ดกมากเห็นไหมคะ ดก ทุกคนคะ ขอคลิป 3 นาทีนะคะ คุณท้องฟ้าฝรั่งเศสนะจ๊ะเพื่อนๆ เสียงจิ้งหรีดร้องค่ะพี่น้อง เหมือนบ้านเขาเลย เห็นปะ จิ๊ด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 นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อากาศดีมาก ทำไมเขาปล่อยให้ขึ้นแบบนี้ก็ไม่รู้ ทางโน้นนะคะ ต้นไม้นะคะ เขาชอบนะคะ มะเดื่อดกมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะทุกคน ลมนะคะ ลมธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปเล่นสัก 3 นาทีนะคะ เขาประชุมอะไรกันอยู่แถวโน้นก็ไม่รู้นะคะ เสียงลมนะคะ ลมธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปเล่นสัก 3 นาทีนะคะ เขาประชุมอะไรกันอยู่แถวโน้นก็ไม่รู้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากเลยที่รับชมคลิปนะคะ ลูกมะเดื่อบ้านเราเนาะ ดูสิ ต้นไม้เสียงลมเสียงฝนก็ยังไม่มาหรอกค่ะ ฝนดูฟ้าค่ะ ดูฟ้า ว่าจะไปข้างนอกสักหน่อย พ่อใหญ่เอากุญแจไปนะคะทุกคน เขาอาบแดดกันค่ะพี่น้อง นักเรียนกำลังเลิกโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ เขาประชุมกันอยู่แถวโน้น อาบแดดพี่น้องคะ เขาเจ้าอาบแดดกัน เห็นบ่พี่น้อง อาบแดดกันนะคะ จริงๆ นะคะทุกคน หมดไปแล้วรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นมานะคะเพื่อนๆ ก็ปลาร้าบองอร่อยค่ะ ลูกแค่เนี้ยนะคะ ลมบันลมดีนะคะ ผลไม้ก็หมดฤดูกาลนะคะ ทุกคนค่ะ ร้านข้างในเขาขายของจริงนะคะทุกคน หมดไปแล้วรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นมานะคะเพื่อนๆ ก็ปลาร้าบองอร่อยค่ะ ลูกแค่เนี้ยนะคะ พ่อใหญ่บ่มาบ้านเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่แหม ฉันก็อยากไปตลาดนะ พ่อใหญ่ไม่กลับมานะคะ อาบแดดนี่จะพอดีเลยนะคะ แต่ลมมากนะคะ ลม